เกมไม่หยุดเลย เดี๋ยวดูคนก่อนละกัน โอ้โห มีน่าจะตึงแน่ๆเลยตรงนู้น มา ซองพกกู้ ขอบคุณนะ
First blood.
ไม่โดนได้ไงน่ะ มันมีวิชาอาคมอะไรเนี่ย ไม่โดน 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 แอะ
Double kill.
ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ว่าจะให้ผมทำอะไรอีก
ขอของหน่อย
แต่ว่า ทำ หก ไม่รู้ ที่เป็น ผมมา ไม่ได้
คิวคูลดาวน์อยู่
ผมไม่ได้โหลดมา มันนี้ แอคของผมชอบนี้ ไม่จบแล้วนะทุกคน แตก แตกไหม แตกมีกองไฟ ไม่จงลิสต์
First blood.
เฮ้ย ไม่น่าจะทำไม่สกิล ทำไมเจอทีมตึงๆนะโอ้นั่นไม่สูง
นะ
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ เหมือนเจอโปรอะไรอะ ตบมือด้วย ขอบคุณที่ตบมือ จำเอาไว้นะพร้อมแปดนะ ไม่ได้ยินมีสกิลผมไม่ได้ เรือจริงๆเอชาโก้ อย่ากระโดดขึ้นไปนี่ตามมาดิฮัลโหล ไปไหนดีฝั่งนี้
First blood.
ไม่เล่นกับผม
Double kill.
ไม่เล่นกับผมไม่เล่นกับผม ทำไมตก ตายวงเฉย อุ้ย โหไม่ไหว0-0อ้าผมจบโอ้โห ดูสังคม สังคมแย่ๆ ผมเล่น เสียงมันอาจจะไม่ดังหรือดังก็ผมก็ไม่รู้นะ มันจะดังหรือไม่ดังก็แล้วแต่ แรก ตัวนี้แหละ ต้องจัดการตัวของผม แปด มากันหมดเลย สวยมากเพื่อนนั่นแหละตายแล้วแหละสวยมากเพื่อน แตก แตกไหม แตกหมดตี้โอ้โห ไม่จริง ต่ออีกเกม อีกเกมต่ออีกเกม เมื่อกี้นี้ประมาท ให้อีกเกมไป ผมไอ้ ตอนไหนอะ มาสเตอร์นะทั้งที่ผมแรงแดงเพราะว่าทีมผมมีคนเล่นในคอม ผมเชิญคนเล่นในคอมมาก็เลยเจอมาสเตอร์
ไปตรงนั้น First blood.
ตี้ บอกเร็ว ไม่รู้จักแล้ว อะไรก็ไม่รู้
เยี่ยมเลย ขอของหน่อย
Let's go. ไม่กล้าเข้าไป
First blood.
ช่วยหน่อยครับเพื่อน เพื่อน เพี้ยน โอ้ เพื่อน อย่าลงไปนะเพื่อน ชุบเราก่อนกูด กดชุบเรา กดโอ้ กด เล่นเป็นไหมก่อน พาเพื่อนมาโอ้ เบอร์ไหนนะพาเพื่อนกดมาเล่นเป็น โอ้ ย
ขอของหน่อย
ได้แต่กุด คนพาไปถึง มีคน นั่น กด ได้แล้ว
First blood.
ครับพี่กูดทำไม ครับพี่กุด เต็ม
Kill.
เยอะ มันก็บอกแค่นั้น เก่งนะ พาที่หนึ่งเพื่อน ไม่รู้จะพาปูย่าหรือว่าตกปูย่านะ ไอ้ จีฝั่งนู้นซี ก็โปรไฟล์แล้ว ไม่รู้แล้วแคนจีนไม่ว่ากับเพื่อนเราเรียน นี่แหละก็ตาย อย่างนี้ก็บอก นั่น
First blood.
ดูนั่นหรือพี่อะไรนะ นั่น พีเอส ติดฟังแล้ว นั่นตุยเลย แพ้แล้ว มันไม่ติดนะ
ขอของหน่อย ขอโทษ
ไม่ให้โทษโทษ
ไม่ต้องห่วง
กดเล่นเป็นโอ้โหจะกินยังแรกมาผิดเลยโอ้โหแรกแม่นยำสอง จังพรญาติโยมเอ้ยเดี๋ยวลืมใส่ skin กินN94โอ้โห ไม่ได้ใส่ skin ชีวิตเปลี่ยน
ตามมา
เย็น ด้วย สี่สี่
First blood.
โอ้โหนั่นแพ้จบอุด ลูกพ่อข้ามัน ดุ่มดุ่มมดตี้โอ้โห
Kill.
ไปละ เจอกันพรุ่งนี้ กินข้าวดีกว่า